สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับไพ่ยิปซีอีสานทาง SB888 Channel เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ชาวราศีธนูเด้อจ้ะ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม กรอบการทำนายสัปดาห์นี้เนาะ 14 ถึง 20 เมษายนเป็นกรอบทำนายที่เฮาเป็นกรอบเวลาที่เฮากำหนดไว้คร่าวๆพี่น้องบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องจริงจังอีหยังหลายเนาะกะเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่ง กะต้องบอกกันคือเก่าว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นบ่ต้องไปจริงจังหลายอาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีธนูทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็อ่านไพ่ในภาพรวมนำล่ะบ่ได้เฉพาะเจาะจง เอามาว่าเรื่องการงานการเงินก่อน สองเหรียญขึ้นมาก่อนเลยพี่น้องสองเหรียญเก้าเหรียญเนาะราชินีพระจันทร์3ดาบ8ดาบThe Magician The Emperor The Fool 8ไม้เท้าราชินีไม้เท้า ที่ผ่านมานี่อึดอัดหลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้อง ถ้าจะว่าไปแล้วถ้าว่าเรื่องงานที่ผ่านมาก็ มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันบ่ได้ดังใจการเงินก็คือการเงินเรียกได้ว่ารายจ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะถามว่าพอบ่มองว่าบ่พอ มองว่าบ่พอที่ผ่านมา หลายสิ่งหลายอย่างเครียดแล้วก็มีปัญหาที่แบบว่าหงุดหงิดรำคาญใจแต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดนะ ต้องใช้คำว่าปัญหา เป็นเรื่องของใจเฮาเองนำแปดดาบบางทีรายจ่ายอาจจะด้วยรายจ่ายมาจากครอบครัวครอบครัวญาติพี่น้อง คนในครอบครัวนั่นบ่แม่นรายจ่ายส่วนตัวนึกออกบ่พี่น้องรายจ่ายบ่แม่นรายจ่ายส่วนตัวแต่เพียงแต่ว่า บ่สบายใจปานใด3ดาบ8ดาบที่ผ่านมาเด้อพี่น้องบ่สบายใจเลยมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างแต่ที่นี่ตอนนี้เป็นจั่งใด2เหรียญ9เหรียญหรือแม้กระทั่งราชินีพระจันทร์ The Magician พวกนี้มองว่า สัปดาห์นี้ต้องได้หมุนเงิน หมุนเงินหยิบตรงนั้นมาใส่ตรงนี้หยิบตรงนี้ไปใส่ตรงนั้น ดึงหน้าดึงหลังว่าเถอะไปแต่ถามว่าเดือดร้อนบ่ มีเก้าเหรียญขึ้นมาประกบมองว่าบ่เดือดร้อนสามารถหมุนได้บ่เดือดร้อนแล้วก็บ่ได้ลำบากใจนำมองว่าความเครียดความกดดันหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งเรื่องงานเองคิดว่าคลี่คลายไปหมดแล้วเก้าเหรียญเรื่องงานก็ บ่ได้เท่าใดด้วยความที่ไพ่ใบที่1ใบที่2เนาะมันเป็นไพ่เหรียญแสดงว่าเรื่องงานนี่สำหรับชาวราศีธนูสัปดาห์นี้สบายๆแปดไม้เท้าขึ้นมาอาจจะมีการ คาดการณ์มีการวางแผนงานสำหรับให้มันพัฒนาไปข้างหน้าให้มันก้าวหน้าก็มีการวางแผนไว้อยู่บ่แม่นว่าบ่คิดซะเลยคิดอยู่แต่ว่าก็แบบสบายๆนะพี่น้องชิลๆ แล้วก็ ต้องใช้คำว่ามีแนวโน้มว่า สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสภาพอารมณ์ ไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่ The Fool ไปจังสันหรือแม้กระทั่ง The Magician ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะพี่น้อง ความเอาใจใส่เฮาจะค่อนข้างหน่อย ตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะ แม่นอยู่วางแผนการเอาไว้ อยากให้มันพัฒนาน่ะละอยากให้มันไปข้างหน้าอยากให้มันมีการขยับขยายไป แต่เจ้าของผัดเอาใจใส่บ่หลาย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ่แน่นอนหลายเรื่องหลายราวก็หยิบคิดนั่นคิดนี่นะพี่น้องนึกออกบ่คิดนั่นคิดนี่แบบ ถามว่าลงมือจริงจังบ่ ราชินีพระจันทร์ The Magician นี่มองว่าบ่ลงมือจริงจังแม้กระทั่ง The Fool บ่ได้ลงมือปานใด อาจจะยังด้วยว่ามี The Emperor เนาะมีไพ่จักรพรรดิขึ้นมาจะว่าไปแล้วเรื่องการงานไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี อาจจะหมายถึงว่าที่เพิ่นแบบว่าเฉยๆสบายๆนี่อาจจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปคิดว่าบ่ว่ามีหยังเกิดขึ้นเจ้าของรับมือได้นะเจ้าของจัดการได้พี่น้อง มองว่าคิดว่าจั่งซี้มั่นใจหลายก็เลยว่าเอาโอเคละเอามื้อนี้ยังบ่อยากเฮ็ดอ่ะก็บ่ยังบ่เฮ็ดประมาณนี้นะนึกออกบ่เอาไว้เฮ็ดมื้อหน้าอันความคิดน่ะดีแท้ดอก มีแต่สิ่งดีๆสิ่งสร้างสรรค์สิ่งที่แบบว่า ผู้อื่นเขาคิดนำบ่ได้ดอกคิดได้แต่เพิ่นนี่ล่ะเพียงแต่ว่าความเอาจริงเอาจังบ่หลายน่ะนะอย่างที่บอกว่าอาจจะด้วยความที่เพิ่นมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไป แต่ว่าจะมีปัญหาหยังบ่เรื่องการงานสัปดาห์นี้บ่มีแล้วจ้ะ The Emperor ราชินีไม้เท้าจัดการได้ทุกอย่างนั่นล่ะ เพียงแต่ว่าบางที่ก็ช่วงท้ายๆสัปดาห์อาจจะมีงานมากขึ้น งานมากขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นเวลาบ่มีดอก อาจจะด้วยว่าสบายมาพักหนึ่งเนาะ ช่วงต้นสัปดาห์อาจจะตามใจเจ้าของแล้วก็บ่ค่อยได้เอาใจใส่ปล่อยปละละเลยแน่เพราะช่วงท้ายๆก็เลยได้มาเล็งมาหยังแบบว่า ต้องใช้คำว่าบางที่อาจจะมีงานค้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้สะสางไปแต่ว่าด้วยหน้าไพ่แล้วเรื่องการงานชาวราศีธนูจัดการได้ มีปัญหาแน่แต่เรื่องการเงินกับอารมณ์ความรู้สึกที่บางที่อาจจะสบายๆเกินไปแล้วก็ตามใจเจ้าของเกินไป แล้วก็บางที่อาจจะมีอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายควบคุมอารมณ์บ่ได้ดีปานใดอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันอาจจะเฮ็ดให้ สุขภาพจิตมีปัญหาจักน้อยแต่ว่าก็บ่ถือว่ารุนแรงด้วยหน้าไพ่นี่ถือว่าธรรมดา หมุนเงินเด้อพี่น้องเรื่องหมุนเงินถ้าสมมุติว่าแม่นอยู่เฮาหมุนได้แต่ถ้าสมมุติว่าเฮามองอนาคตเนาะ มันก็บ่ควรต้องหมุนเนาะพี่น้องถ้าสมมุติว่าเฮาจัดการทันเฮามีการวางแผนที่ดีมีการวางแผนที่ดีเรื่องใดบ่สมควรจ่ายก็บ่ต้องจ่ายระมัดระวังไว้มีการเก็บเงินเก็บทองไว้ล่วงหน้าเฮาอาจจะบ่ต้องมานั่งหมุนเงินมาแบบว่าวิ่งเต้นนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้มันไปให้รอดเฮาอาจจะบ่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้ ก็จะลดความเครียดของเฮาไปได้อีกเนาะพี่น้องเฮ็ดให้สภาพจิตใจเฮาดีขึ้นกว่าอีกดีขึ้นอีกนะ เอาละ สัปดาห์นี้ถือว่าสบายๆสำหรับชาวราศีธนูสบายๆก็การงานก็บ่ได้มีปัญหาจัดการได้ การเงินก็หมุนได้เพียงแต่ว่าถามว่าคล่องมือก็บ่คล่องคักปานใดดอกแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่เนาะเรื่องอึดอัดลำบากใจมันก็ผ่านมาแล้วล่ะเดี๋ยวก็ผ่านไปเอาละการงานการเงินประมาณนี้ ความรักคนโสดที่นี่ เบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อด้วยพี่น้องบ่ต้องจริงจังหลาย อาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีธนูทุกคนอันนี้บอกกันคือเก่าเดี๋ยวลืม เบิ่งไปเบิ่งมาสิอินคัก ราชาไม้เท้า The Devil ราชาถ้วย10ไม้เท้า9ถ้วย เอ้ย9เหรียญ3ดาบ The Sun ราชินีไม้เท้า The Magician 1ถ้วย เอาละ จะว่าไปแล้วตามหน้าไพ่นั้น เรื่องอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักสำหรับคนโสดชาวราศีธนู มีหนึ่งถ้วยตบท้ายเข้ามานี่ถือว่า มีคนเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ อาจจะเป็นลักษณะมีคนเข้ามาหรือโตเฮาเอง เฮาอาจจะไปชอบแอบชอบผู้ใดผู้หนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน มันมี The Devil ขึ้นมานำเนาะมองสองกรณีเด้อจ้ะเด้อเอาโอเคหลักๆเลย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ถามว่าราบเรียบบ่ก็บ่ราบเรียบปานใดโฟกัสเรื่องการงานเด้อจ้ะเด้อชาวราศีธนูบางคนอาจจะต้องได้เดินทางเรื่องงานก็เป็นไปได้มีทั้งอัศวินไม้เท้ามี10ไม้เท้ามีราชินีไม้เท้า ค่อนข้างโฟกัสเรื่องการงานก็คืองานเยอะ งานเยอะงานแน่นว่าต่อไปหาเวลาส่วนตัวนี่ยากแต่ว่ากระนั้นไม่ จังใดก็ตามแต่เนาะ ความรักความสัมพันธ์มีเข้ามา ความโสดน่ะโสดอยู่แล้วมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาโสดค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างชัดเจนว่าโสดนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ มีแนวโน้มโสดแบบเปิดใจเด้พี่น้อง The Sun มองว่าค่อนข้างจะเปิดใจอยู่แต่ที่นี่มันก็มีปัญหาแน่อยู่ปัญหาตรงไหนปัญหาของการเริ่มต้นคนที่เขามาอย่างกระทันหันมากเกินไปพี่น้อง The Magician เฮาอาจจะบ่ทันตั้งโตเนาะพี่น้องบ่ทันตรงโตแต่ว่า ก็มีคนเข้ามาแล้วโตเฮาเองเฮาก็รู้สึกดีๆนะมองว่ามี The Sun ขึ้นมา1ถ้วยขึ้นมารู้สึกดีๆคนที่เข้ามาอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูธาตุไฟคือกันกับเฮาเนาะพี่น้องหรืออาจจะเป็นชาวกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้คือกัน ราศีมังกร ก็อาจจะเกี่ยวพันนำอันนี้ก็เป็นไปได้ ที่นี่ อาจจะเป็นหม้ายนำเด้อพ่อหม้ายหรือแม่หม้ายพี่น้องหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันที่เขามาคุยนำเฮาช่วงนี้ มีปัญหาแน่อยู่ปัญหาก็คือ2ใบเด้อพี่น้องไพ่ The Devil กับ3ดาบ มองว่าชาวราศีธนูเองถามว่าโอเคบ่ก็โอเครู้สึกดีๆนะรู้สึกดีๆแล้วก็กระตือรือร้นพร้อมแบบว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นถือว่าโอเคเลยล่ะสภาพจิตใจมีชีวิตชีวาดีอยู่ถึงแม้ว่าจะงานหนักแต่ก็ยังถือว่าเจ้าของก็โอเคเพียงแต่ว่ามันกระทันหันเกินไปมองว่าบางที่คนที่เขามาอาจจะดูดีเกินไปนำ ดูดีดูคล่องดูมีเสน่ห์มากเกินไปไพ่2ใบ เว้าเก่ง ส่งออกแนวอาจจะเจ้าชู้นิดๆคือคนที่เจ้าชู้นิดๆน่ะคารมคมคายตัวพี่น้องคารมคมคายเขาเว้าหยังมันก็น่าเชื่อถือเว้าอีหยังก็ดูเป็นตาฟัง คุยนี่คุยได้หมดมื้อนั่นล่ะ แต่ว่าที่นี่มันเฮ็ดให้ชาวราศีธนูรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้วางใจ อาจจะ รู้สึกว่าที่มันอาจจะที่ผ่านมาเฮาอาจจะเคยเจอคนลักษณะนี้ก็ได้เด้ออาจจะเคยเจอคนลักษณะนี้แล้วเฮาเฮ็ดให้เฮาผิดหวังมาก่อนแล้วว่าต่อไปเฮาเคยผิดหวังมากับความรักเพราะฉะนั้นพอเจอลักษณะนี้อาจจะเฮ็ดให้เฮากังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นคือเก่าหรือบ่ จะเป็นคือที่ผ่านมาบ่หรือว่าเขาจะมาหลอกมาลวงเฮาบ่ถ้าสมมุติว่า คล้ายๆกับว่าย้านเขามาหลอกนั่นล่ะย้านเขา มีแฟนอยู่แล้วหรือบ่คุยกับคนอื่นนำบ่ประมาณนั้นกังวลสารพัดหรือสมมุติว่าคนที่เขามา โดยความที่มองว่าจะค่อนข้างมีอายุแหน่จักหน่อยเนาะเป็นผู้ใหญ่นะบ่แม่นแบบว่า รุ่นหนุ่มสาวบ่ขนาดนั้นแต่เป็นผู้ใหญ่แล้วเฮาอาจจะคิดว่าเอ๊ะ เขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือบ่ที่บอกว่าเป็นหม้ายเลิกจริงหรือยังประมาณนั้นนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาคิดเฮากังวลแต่ถามว่ากังวลไว้ดีบ่ก็ดีอยู่เพียงแต่ว่าก็ ดูๆกันไปนี่ล่ะอารมณ์ความรู้สึกเฮานี่โอเคเลยค่อนข้างชัดเจนว่าเฮาชอบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่แอบไปชอบคนอื่นด้วยหน้าไพ่แล้วอาจจะต้องใส่ความพยายามหนักแน่จักหน่อยอาจจะความรู้สึกน่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกเด้อจ้ะเด้อ มองว่าท้ายที่สุดแล้วก็ บ่รู้ว่าจะกล้าหรือบ่มันก็บ่ชัดเจนแต่ว่าก็ มองว่าในใจน่ะอยากแสดงออกเพราะว่าความรักความรู้สึกน่ะเต็มที่แล้วถ้าให้แนะนำก็แสดงออกโลดเนาะพี่น้องเนาะต้องกล้าๆหน่อยเนาะมี The Sun ขึ้นมา มี1ถ้วยขึ้นมา กะถ้าผู้ใดไปแอบรักผู้ใดอยู่กะแสดงออกโลดอีหยังจะเกิดก็ให้มันเกิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปย้านอีหยังหลายดอกก็รับมือเอาตัวเนาะ เขา คิดว่าโตเฮาเองเฮาน่าจะรับได้ด้วยหน้าไพ่บ่ก็บ่แม่นว่าเฮาบ่แม่นคนอีโก้จัดอิหยังส่ำใดก็เขาบ่สนใจก็อย่าแล้วก็เป็นหมู่กันไปเนาะ เป็นหมู่กันไป ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเด้อพี่น้องหรือเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือหยังนั่นล่ะแต่มองว่าตอนนี้พูดคุยกันในฐานะเพื่อนนั่นล่ะเพียงแต่ว่าโตเฮาเนี่ยอาจจะแอบชอบเขาประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นไปได้สำหรับบางกรณีเด้อจ้ะเด้อ เว้าสู่กันฟังละว่า เอาล่ะประมาณนี้คนโสด คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยเนาะที่นี่ ไผเฮาไผเขาอาจสลับกันเด้อจ้ะต้อง พิจารณาเป็นสถานการณ์โดยรวม ดีกว่าเนาะ บ่ค่อยมักแยกปานใดมันเพราะมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมมันเป็นไปได้หมดเนาะ อัศวินถ้วย6ถ้วย1ดาบ Wheel of Fortune 6เหรียญ แถวล่าง The World อัศวินไม้เท้า10เหรียญ7ไม้เท้า4ถ้วย เอาละ แถวบนกับแถวล่างเนาะจ้ะแถวบนมองว่าอาจจะเป็นชาวราศีธนูเนาะแถวล่างเป็นคนที่เฮาคุยนำความสัมพันธ์น่าจะเริ่มต้นบ่โดนปานใดมันมี1ดาบอันนี้มองว่าจั่งซี้แล้วก็ มองว่าความสัมพันธ์ เป็นไปได้หลายมุมมองแต่ว่าชาวราศีธนูเองมองว่าอัศวินถ้วยที่ขึ้นมานี่บ่งบอกว่า เฮาค่อนข้างว่าจะอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเฮาต้องการในความสัมพันธ์พัฒนามากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอีกอยากพัฒนาไป ต้องการไปต่อว่าต่อไปแล้วก็ อาจจะเฮากับเขาอายุอาจจะต่างกันก็เป็นไปได้แต่ก็บ่ชัดเจนปานใดแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพื่อนเก่าเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนประมาณนั้นล่ะกลับมาพ้อกันล่ะกลับมาพูดมาคุยกันประมาณนั้นหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่ มันมีกงล้อขึ้นมาเนาะอาจจะเป็นคนรักเก่าที่ว่าเคยห่างกันไปแล้วนะแล้วกลับมาคุยกันอีกรอบอันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน แต่ว่าณตอนนี้ด้วยความรู้สึกของชาวราศีธนู มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหา ถามว่าปัญหาใหญ่บ่มองว่าก็บ่ใหญ่เนาะมันมีไพ่แค่1ดาบขึ้นมา6เหรียญชาวราศีธนูตอนนี้กำลังรู้สึกว่าบ่มั่นใจว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้บ่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ต้องการให้ความสัมพันธ์ไปต่อให้ความรักให้ความเอาใจใส่รู้สึกว่าเจ้าของทุ่มเทนะพี่น้องแต่ อีกฝ่ายหนึ่ง เป็นทรงซื่อๆ เป็นทรงซื่อๆเป็นทรงเขาบ่ค่อยกระตือรือร้นเป็นทรงแบบว่า อยู่นิ่งๆประมาณนั้นนะพี่น้องนึกออกบ่ ความรักเฮารู้สึกว่าความรักของเฮาสองคนบ่เท่ากันเฮาฮักเขาหลายกว่าเขาฮักเฮาประมาณนั้นก็มีข้อคับข้องใจอยู่แต่ว่าอยากพูดอยากคุยอยากถามอยากเคลียร์อยู่แต่ว่าน่าจะยังรอเวลาอยู่เนาะพี่น้องอาจจะยังรอเวลาอยู่ไพ่กงล้อขึ้นมาอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยห่างกันไปแล้วกลับมาคุยกันอีกก็เป็นไปได้หรืออาจจะด้วยเป็นลักษณะอารมณ์ความรู้สึกของเฮาที่เฮาต้องการจะไปข้างหน้าแล้วเฮาคิดว่าความรักที่เรามีให้กันมันก็ประมาณนึงเนาะคบกันมาประมาณนึงควรจะพัฒนาควรจะไปต่อได้แล้วมันต้องเดินไปข้างหน้านะความสัมพันธ์ เฮารู้สึกจั่งซั้นล่ะพี่น้องแล้วเฮาก็ต้องการให้เป็นจั่งซั้นเพียงแต่ว่าอาจจะยังบ่กล้าที่จะพูดจะคุยกันแต่ความรู้สึกน่ะไปแล้วแล้วก็มองว่ามีความรู้สึกอย่างที่บอกนั่นล่ะว่าก็คาใจอยู่ว่าเป็นทรงเขาซื่อๆเนาะ ดูจากไพ่ของคนแถวล่างที่นี่พี่น้อง มองว่าคนแถวล่างณตอนนี้นะThe World ที่ขึ้นมานี่ มันเป็นความสัมพันธ์คิดว่าเป็นการคบกันเนาะพี่น้องเป็นการคบกันที่บ่แม่นว่าเป็นการแต่งการแต่งงานดอกมองว่าจั่งซี้เพราะว่า The World ไพ่เป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเขาเองเขาก็สบายใจกับสภาวะนี้นะพี่น้องถามว่าต้องการให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีบ่ก็เป็นไปได้เขาอาจต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นล่ะแต่ว่ามันคล้ายๆกับว่าสภาวะตอนนี้ เขารู้สึกว่าเขาโอเคแล้ว พี่น้องเขาโอเคแล้วตัวคนคนนี้อาจจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินเรื่องของครอบครัวเด้อจ้ะ มีอัศวินไม้เท้า10เหรียญแล้วก็7ไม้เท้าเนาะชีวิตเขาณตอนนี้รู้สึกว่าเขา ในมันมีเรื่องของครอบครัวเขามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว10เหรียญเขาอาจจะต้องการในชีวิตเขามั่นคงมากกว่านี้เขาอาจจะกำลังต้องดูมีหน้าที่ภาระในการดูแลครอบครัวหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเขามันค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ตัวเขาเองตอนนี้ถามว่าน่าจะกำลังสนุกกับงานอยู่ ก็คือเขาบ่ได้โฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์มาตอกย้ำอีกทีนึงโดยไพ่4ถ้วยก็คือว่า เขายังซื่อๆอยู่หั่นนะ ยังบ่ตัดสินใจอีหยัง ถ้าถามว่าเขาคบกับเฮาบ่เขาก็อาจจะอยากคบเขาก็คบกับเฮานั่นล่ะชอบไหมชอบแต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเฮาจะไปถามเขาว่าณตอนนี้เฮามาคุยมาพูดมาคุยมาถามว่าจะไปข้างหน้าต่อบ่จะพัฒนาต่อบ่จะผูกมัดผูกพันกันมากกว่านี้มากขึ้นไปไหมเขายัง บ่ตัดสินใจเด้อพี่น้อง4ถ้วย ยังไม่ตัดสินใจยังทรงแบบว่าซื่อๆอยู่ยังบ่มั่นใจปานใดหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองเขาอาจจะยังบ่ได้สนใจเรื่องนี้ก็ได้อย่างที่บอกว่า สภาวะเนาะตอนนี้เขาก็พออกพอใจมีความสุขในสภาวะนี้ของเขาแล้วเขามองว่าชีวิตมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องเฮ็ด ยังเมื่อยต่อไปอีกโดนเติบอยู่หั้นนะก็เลยยังบ่เรื่องความรักความสัมพันธ์เขายังซื่อๆอยู่ จะมองต่างกันเนาะกับแถวบนแถวล่างแถวบนน่ะต้องการไปต่อเด้อจ้ะ The Star ความสัมพันธ์ยังบ่ได้ผูกมัดกันพอปานใดพี่น้อง The Star ขึ้นมาบอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์กึ่งเพื่อนกึ่งแฟน อยู่มันเป็นคือจั่งว่า มองว่าเฮาก็มีอิสระเขาก็มีอิสระส่วนหนึ่งที่จะใช้ชีวิตของเจ้าของ แต่ ไพ่ใบนี้น่าจะบอกว่าก็บ่ได้เคร่งเครียดกันเด้อจ้ะเด้อค่อนข้างผ่อนคลายในระดับที่จะว่าไปแล้วก็มีความสุขดีอะ The Devil ตัวเฮาเองเฮาต้องพยายามอย่าไปยึดติดเด้อจ้ะเด้อต้องพยายามอย่าไปยึดติดต้องอุ๊ยขออภัยจ้ะ ต้องระวังดีๆว่าบางทีเฮาไปหมกมุ่นกับเรื่องนี้มากเกินไปการดึงดันหมกมุ่นที่จะไปพยายามที่จะแบบว่าเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในทางเจ้าของนี่ จะยากแหน่จักหน่อย มี10ถ้วยนำ5ดาบ The Fool มองว่ามีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนำแน่ๆ10ถ้วย10เหรียญแต่ว่า มี4ถ้วยนี่เนาะพี่น้อง4ถ้วย The Devil ก็บ่แน่เด้อในความสัมพันธ์นี่บางทีมันอาจจะยังคนแถวล่างที่บอกว่าเพิ่นยังบ่ตัดสินใจเพิ่นยังบ่ตัดสินใจว่าก็อยู่ในช่วงอยู่ซื่อๆนะถามว่าฮักเฮาบ่ฮักอยู่แต่ว่ายังบ่ตัดสินใจมันมี The Devil ขึ้นมาที่นี่คือไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่เฮาก็คิดไว้ก่อนละบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเฮาเนาะที่มันเป็นไปในทางลบเฮาต้องการดึงดันให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันได้ดังใจเฮาแต่อีกความหมายหนึ่งมันเป็นไปได้ว่าบางที คนคนนี้มันอาจจะมีคนเข้ามาแทรกทางแถวล่างเด้อจ้ะที่เพิ่นกำลังตัดสินใจอยู่นี่อาจจะมีคนเข้ามาแทรกอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเด้อ แต่ถ้าจะว่าไปแล้วก็ด้วยความเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะพี่น้องก็แทรกได้ทั้งฝ่ายเฮาฝ่ายเขานั่นล่ะ เฮามองว่าเป็นหน้าไพ่ความสัมพันธ์นำกันเนาะ โดยที่เฮาบ่ไปแยกแล้วว่าผู้ใดเป็นผู้ใด ความสัมพันธ์ในภาพรวมแล้วมันมีคนเข้ามาแทรกอยู่แล้ว The Devil บ่แม่นมีคนเข้ามาแทรกอยู่แล้วมีแนวโน้มอ่ะพี่น้องเอาไหมเอาไหม มีแนวโน้มหน่อยนึงจะไปว่าไปเว้าใส่ร้ายกัน มีแนวโน้ม ที่จะมีคนเข้ามาแทรกมันก็เลยเฮ็ดให้คล้ายๆกับว่าคนคนนี้เขามี choice เขากำลัง เขาจะต้องเลือกแต่ว่าณตอนนี้เขาบ่ทันเลือกประมาณนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยความที่ว่ามีไพ่ The Star กับ The Fool ขึ้นมาเนาะมองว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้นี่บ่ได้ผูกมัดกันมากเกินไปเด้อพี่น้องคล้ายๆกับว่าอาจจะตกลงว่าเฮาคุยกันนะแต่ว่ายังบ่ได้มีการแบบว่า หรือหลายคนหรือบางคู่อาจจะบอกว่าเฮาตกลงเป็นแฟนกันนั่นล่ะแต่ต้องมองว่าไพ่สองใบนี้นี่ ใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าเป็นแถวล่างนี่ล่ะ เพิ่นยังบ่ได้ผูกพันกับเฮามากเท่าที่ควรเพิ่นยังบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับเฮายังบ่ได้คิดว่าฉันจะลงเอยกับคนคนนี้หรือฉันจะคบกับคนคนนี้ไปจนฮอดสิใดก็ตามแต่เขายังทำตามใจเขาเขายังใช้ชีวิตของเขาเด้อพี่น้องเด้อเขาคิดว่าเขายังมีอิสระเต็มที่ในการที่ว่าเขาอาจจะคุยกับคนอื่นนำหรืออาจจะคุยเล่นๆอันนี้ก็เป็นไปได้ ด้วยความสัมพันธ์ที่บอกว่ามันจะเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็นลักษณะนี้แหละ10ถ้วย10เหรียญอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นครอบครัวของแต่ละฝ่าย เข้ามาเกี่ยวในทางใดก็ทางหนึ่งอันนี้เป็นไปได้คือกัน หรืออาจจะบ่งบอกถึงว่าบางคนในความสัมพันธ์เนาะอาจจะมองแบบว่าอาจจะเป็นแถวบนก็ได้ที่พอคบแล้วก็ต้องการให้ไปจนฮอดถึงที่สุดนั่นล่ะมันก็เลยเกิดการยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาว่า มันต้องเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะมีแนวโน้มว่าจะหมกมุ่นฟุ้งซ่านค่อนข้างมากบ่แน่ว่ามีการคิดเข้าข้างตัวเองนำหรือบ่ มองว่าคล้ายๆกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยความที่ว่าการโฟกัสเรื่องความรักความสัมพันธ์บ่หลายปานใดนะพี่น้องก็เลยคิดว่าการแสดงออกเขาก็น่าจะบ่หลายปานใดอาจแสดงออกไปในทางที่กึ่งเพื่อนกึ่งแฟนอย่างที่บอกแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั่นรู้สึกมากๆเลย The Devil 10ถ้วยนี่มองว่า ยึดติดเลยล่ะไปคิดว่าจะเป็นครอบเป็นครัวเลยแหละพี่น้อง อาจจะเป็นแถวบนนี่ล่ะจริงจังหลายพี่น้อง ละบาดนี้ ห้าดาบนี่มองว่าบางทีอาจจะต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆแน่แล้วก็เร็วๆนี้ก็ระมัดระวังนำเด้อจ้ะเด้อเวลาพูดเวลาคุย มีแนวโน้มว่าจะได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะหยังเพราะว่า ตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างจริงจังมากๆแล้วก็ อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายควบคุมอารมณ์เจ้าของบ่อยู่เพราะว่า มองว่าคาดหวังหลายคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างหลายนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งบ่ได้ดังใจเฮาแหม ระวังไว้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางทีถ้าทะเลาะแล้วมันจะบ่มีไผยอมไผเด้อห้าดาบนี่ เฮาว่าเขาสิยอมเฮาเขาบ่ยอมเด้อ The Empress 7ถ้วย Judgment 8เหรียญ9ดาบ เอาละ5ใบนี้ถือว่าแนะนำกันเด้อจ้ะ ถือว่าแนะนำกันเลยทั้ง5ใบ บ่ต้องคิดหยังหลายดอกบ่ต้องไปหมกมุ่นบ่ต้องคิดหยังหลายเพราะว่า จั่งใดคำตอบก็จะมาเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาจักหน่อยปัญหานี่จะได้รับการแก้ไขได้รับการพูดคุยสะสางกันแน่นอนเพียงแต่ว่าพอมันมี7ถ้วยมามันบ่งบอกถึงความฟุ้งซ่านอาจจะเป็นทั้งของเฮาเองทั้งของฝ่ายที่ ต้องตัดสินใจ คนที่ต้องตัดสินใจเลือกก็ยังตัดสินใจบ่ได้ รักพี่เสียดายน้อง ยังตัดสินใจบ่ฮู้ว่าเจ้าของจะเอาจั่งใด ในขณะที่อาจจะแนวโน้มก็อาจจะได้อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะหมกมุ่นฟุ้งซ่านอยู่กับเรื่องนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดคือกัน แต่ว่าปัญหามันจะจบลงอยู่ แต่ว่าต้องใช้เวลาเด้อพี่น้อง 8 เหรียญ 8 เหรียญ แล้วก็มี The Empress นั่นมองว่าขอแนะนำชาวราศีธนูก็แล้วกันว่าเฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย ถ้าเฮาคิดว่าเฮาให้เขา เราให้ความรักแก่เขา ถึงเขาจะรับเอาแล้ว เฮาบ่ต้องไปประเมินดอกว่าเขาสิให้เฮากลับมาเท่าใด ให้มีความสุขกับการเป็นผู้ให้พี่น้อง ให้ความรัก ให้ความซอยเหลือ ให้หยัง ถ้าเฮาคิดว่าเฮาให้เขาแล้ว เฮามีความสุข เฮาก็มีความสุข เก็บเกี่ยวเอาความสุข ณ ตรงนั้นแหละ ส่วนตัวเขา เขาจะคิด เขาจะเฮ็ดจั่งใด หรือเขาจะตอบแทนเฮาจั่งใด อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาแล้ว บ่แม่นเรื่องของเฮา แต่ถ้าเฮาสมมุติว่า เฮามองว่าเฮาให้เขา ให้ความรักเขาแล้ว เฮามาคิดหลาย เฮามีความทุกข์ประมาณนี้ ถ้าถามว่าเซาให้ได้บ่ เซาให้ความรัก เซาดูแล เซาหยัง ก็คือหยุด ฉันสิอยู่ของฉันซื่อๆ ประมาณนี้ เฮ็ดได้บ่ ถ้าเฮ็ดได้ก็ละถือว่าเฮาเฮ็ดจั่งซั้น เฮาจะมีความสุขก็จัดไปเลย บ่ยาก เพราะว่า Judgment นี่จั่งใดก็คำพิพากษามันจะออกมาอยู่แล้ว แล้วก็มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเฮาสองคนนั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นชี้นำเด้อ บ่แม่นชี้นำ อันนี้อ่านตามหน้าไพ่ Judgment มันมี Judgment มี The Wheel มี Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะ มี 8 เหรียญ มองว่าบ่ได้ตัดสินใจไปไสดอก ก็สิคิดว่าอดทนกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มันสิใช้เวลาดนก็ได้อดทนใช้กันไปอยู่ เพราะว่าบางทีมันตัดกันยาก กงล้อแห่งโชคชะตากับ Judgment ไพ่พวกนี้มัน ไพ่ทั้งสองใบมันเป็นไพ่ของโชคชะตานะพี่น้อง มันเป็นเรื่องของเวร เรื่องของกรรม เรื่องของเป็นคู่เวรคู่กรรม หรือจะเป็นคู่สร้างคู่สมคู่หยังก็ตามแต่มันวนกลับไปกลับมา โตเฮาเองบางทีเฮาอาจจะเที่ยวคุยเที่ยวเลิกกันไปหลายรอบแล้วก็แล้ว ก็เป็นไปได้คือกัน เพียงแต่ว่าบางทีเฮาอาจจะคิดว่าเฮาพยายามสิหนีจากคนนี้แล้วมันก็หนีบ่ได้ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นด้วยหน้าไพ่อย่างน้อยๆก็ช่วงเร็วๆนี้เด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไสดอก มองว่าบ่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะเฮ็ดให้มันไปต่อได้อยู่ บ่ทันลาออกอะนะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ แล้วก็คำตอบจะมาเร็วๆนี้ เฮ็ดใจให้สบายไว้โลดพี่น้อง อย่างที่บอกว่าเฮาควรจะยินดีในการเป็นผู้ให้ เฮาคิดว่าเฮาให้แล้วเฮามีความสุข เฮาก็ให้ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาบ่มีความสุขอยากเซาให้ เฮาก็เซาให้ จั่งซั้นนะ คำว่าให้นี่หมายถึงให้ความรัก ให้การดูแล ให้ความซอยเหลืออยู่ข้างๆเขาตลอด คอยเป็นฝ่ายสนับสนุนประมาณนั้น ไพ่ของความเป็นแม่เนาะ แต่บ่ได้หมายความว่าผู้ชายจะมีให้ความเป็นแม่บ่ได้เด้อ ผู้ชายก็ได้คือกัน ผู้ชายชาวราศีธนูเฮาก็เป็นผู้ที่คอยให้ความซอยเหลือเขา ให้กำลังใจ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเขาสิเห็นเฮาเป็นจั่งใดหรือจะตอบแทนเฮาจั่งใดก็เป็นเรื่องของเขาละล่ะ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมกันคือว่าประมาณนั้น แต่ว่าที่สำคัญก็พยายามอย่าไปคิดอิหยังหลายบ่ต้องไปคิดล่วงหน้าบ่ต้องไปคิดในทางที่ร้าย มันเฮ็ดให้ ความอารมณ์ความรู้สึกของเฮานี่มันเสียไปเสียสุขภาพจิตโดยที่ว่าบางทีไปเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮาไปจัดการหยังบ่ได้เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะพี่น้องเอาละ ให้กำลังใจกันที่นี่ พยายามทำใจให้มีความสุขเนาะ พยายามซะก่อนมันสิมีความสุขได้หรือบ่ได้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าให้พยายามซะก่อน เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูจ้ะ บ่ว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์สัปดาห์หน้ามาเช็คดวงกันอีกรอบนึงเนาะมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า